สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาทาสีลอฟนะคะ อุปกรณ์ทาสีลอฟนะคะ มันก็จะมีคู่กันเลยนะ จะเป็นฟองน้ำเฉพาะ แล้วก็เป็นไม้คนเป็นเซตแบบนี้ 99 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นสีรองพื้นสำหรับสีลอฟของนิปปอนเพนโดยเฉพาะ แล้วก็จะเป็นสีจริง แล้วก็จะมีค่าแม่สีขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาแม่สีไหน ซึ่งมันอาจจะราคาแตกต่างกันเนาะ อันนี้จะประมาณ 300 กว่าบาท เป็นสีรองพื้นนะคะ ส่วนสีกระปุกนี้ 1,050 บาท เนี่ยค่ะ แล้วก็ ฟองน้ำ 99 บาทเซตนี้ แล้วก็จะมีถุงมือมีแปรงต่างหาก เนาะ เรามาดูซิว่าสีสองกระปุกนี้จะพอไหมสำหรับพื้นที่ฝั่งนี้ ก็ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน